ถ้าเกิดเจอข้อสอบตรงไหนที่แบบพอจะคุ้นๆที่เราไปสอบมาบอกได้นะจะได้เผื่อว่าอาเน้นเน้นให้ จะได้เป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยว่าเราเจออันเนี้ยมาแล้วเรา คำตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามัน คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร อ่ะอันแรกก่อนเลยก็คงต้องพูดถึงเรื่องของจรรยาบรรณจรรยาบรรณในข้อสอบให้เราสอบสิบข้อ คือรู้สึกว่าหลายที่บอกว่าบางคนบอกยี่สิบข้อแต่พี่ไปทำกี่ครั้งกี่ครั้งพี่ก็เจอแค่สิบข้อเองนะ ไม่ได้เจอยี่สิบข้อนะก็ต้องผ่านเจ็ดข้อเขาถึงจะ ตรวจหมวดต่อไปจริงๆก็คือต้องผ่านแหละถ้าเกิดหมวดของกฎหมายความรู้ประกันวินาศภัยผ่านแต่จรรยาบรรณไม่ผ่านตก <laughs> สอบใหม่แล้วก็บอกเลยว่าช่วยไม่ได้แล้วด้วยครั้งนี้สมัยก่อนจรรยาบรรณผ่านวิชากฎหมายขาดข้อสองข้อพี่ไปพี่ไปคานข่าวขอได้แต่ตอนนี้มันสอบคอมพิวเตอร์คานยังไงก็ไม่ได้เพราะผลมันออกหน้าจอเลยใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วยได้เยอะนะครับที่ขาดข้อสองข้อ
มาตอนนั้นเลย
อ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องมาใช้ความสามารถของเรา เยอะหน่อยนะครับ เรื่องของการสอบมันจะมีสองหัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวินาศภัยเรื่องของกลุ่มวิชาประกันภัย ตัวที่พี่เชื่อว่าน่าจะได้คะแนนเยอะถ้าติวแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะเยอะกฎหมาย สี่สิบข้อเชื่อว่าน่าจะทำถึงสามสิบ ถ้าสามสิบนี่ปาไปส่วนหนึ่งแล้วนะไปแล้วครึ่งทางนะแล้วก็ที่เหลือก็ ลองมาดูว่าพอจะพอจะจับเจอข้อสอบบ้างไหมในแต่ละเรื่องนะครับ ก็จะเห็นน้ำหนักละในเอกสารก็มีทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของคอมมิชชั่นบางคนอาจจะมีเขียนไว้ให้แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ได้เขียน หน้าสองเลยครับหน้าสองมีไหม เออเอกสารบางชุดก็ ดู มีไหม ตัวเป็นกล่องกล่องนี่ไม่มีเลยใช่ไหมอ่าเราไม่เอาจากตรงไหนมาวะเนี่ย
เขียนเสริมก็ได้นะ
อ่าโอเค โอเค เอ่อบางคนมีบางคนไม่เอาเปลี่ยนชุดที่มีไปดีกว่าเนาะอันนั้นมีไหมครับ ตรงกล่องอย่างนี้มีใช่ไหมโอเค
นี่ไง
โอเค เจอ
เอา
เออของเขาไม่มีกล่อง โอเค ก็จะบอกว่าอย่างนี้ว่าตัวนี้ตัวนี้เนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญสำคัญเพราะอะไร มันมีคะแนนถ้าเราเจอถามเรื่องของคอมมิชชั่นซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้ว ทำไม่ได้ ไปแล้วสองคะแนนนะครับคอมมิชชั่นของประกันอัคคีภัยนะครับ เวลาพูดถึงประกันอัคคีภัยเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนคือประกันอัคคีภัยมาตรฐานกับประกันอัคคีภัยที่อยู่ในรูปของแพ็กเกจนะครับเราต้องแยกก่อนว่าถ้าพูดถึงประกันอัคคีภัยในวินาวินาศภัยนะครับมันหมายถึงประกันอัคคีภัยมาตรฐานคุ้มครองไฟไหม้ฟ้าผ่าการระเบิดของแก๊สคอมมิชชั่นอยู่ที่ยี่สิบสาม นะครับ ส่วนขนส่งสินค้าทางทะเลรู้ไหมคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ใครเดาได้บ้าง
ผมทำอะไรไม่เคย
มากกว่าพรบอ่ะมากกว่าพรบเปอร์เซ็นต์เดียวเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบเอ็ด
อ่ะ มากกว่าพรบว่าแล้วเชียวต้องตอบประมาณนี้ คอมมิชชั่นของขนส่งทางทะเลอยู่ที่ สิบสาม นะครับรับจริงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนสอบให้เขียน สิบสาม นะครับคอมมิชชั่นของขนส่งทางทะเลจะมากกว่าพรบแค่เปอร์เซ็นต์เดียวพรบตะเกียที่ตอบตอบถูกพรบคอมมิชชั่นอยู่ที่ สิบสอง หรือค่าบำเหน็จค่านายหน้า อยู่ที่ สิบสอง นะครับ รับจริง สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า ไม่ว่ากันแต่ตอนทำข้อสอบถามว่าพรบค่าบำเหน็จเท่าไหร่ต้องตอบ สิบสอง นะครับอันนี้คือตามข้อสอบนะ ส่วนถ้าสมัครใจหรือประเภท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอมมิชชั่นอยู่ที่ สิบแปด นะครับหรือค่าบำเหน็จอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเบ็ดเตล็ดทั้งหลายแหล่คอมมิชชั่นอยู่ที่ สิบแปด เวลาดูง่ายๆเลยว่าแบบไหนที่เรียกว่ากรมธรรม์เบ็ดเตล็ด ก็คือกรมธรรม์ที่อย่าง เวลาเราเจอแพ็กเกจที่เขียนว่าประกันไฟหรือพวก สมายโฮมนะครับพวกนี้พอเราอ่านปุ๊บอ๋อมันน่าจะเป็นประกันบ้านอัคคีภัยแต่พอไปดูในเรื่องของความคุ้มครองปุ๊บมันมีโจรกรรมด้วยมีความรับผิดต่อบุคคลภายนอกด้วยมีประกันกระจกด้วยพวกนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ประกันไฟอย่างเดียวละมันคือเบ็ดเตล็ด นะครับคอมมิชชั่นอยู่ที่สิบแปด นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดออกสอบนะทำได้อยู่แล้วแต่ขอให้จำได้นะครับ ตัวที่ออกบ่อยเนี่ยเจอบ่อยก็คือพรบถามง่ายมากแล้วก็จะตอบกันประมาณสามสิบ อันนั้นคือรับจริงล้วนๆเลยนะครับโอเคตัวนี้ก็มีแบ่งในเรื่องของน้ำหนัก ข้อสอบบอกไว้ว่าสอบแต่ละเรื่องเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่แล้วก็ต้องผ่านเท่าไหร่ นะครับ ก็ให้น้ำหนักกับเรื่องของกฎหมายเยอะหน่อยละกันนะครับมาดูในเรื่องของจรรยาบรรณจรรยาบรรณขออนุญาตเลยละกันว่าจรรยาบรรณเท่าที่สอบมาเนี่ยไม่ได้ยากมาก นะครับไม่ยากเลยลองมาดูข้อสอบจรรยาบรรณแล้วตะกี้ที่เห็นจรรยาบรรณที่บอกว่ามีอยู่เก้าเอ่อ โทษทีครับอันนี้เป็นในหน้าอ่ามีอยู่หกข้อตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยอ่านไปก็ช่วยไม่ค่อยได้เยอะเพราะข้อสอบของวินาศภัยมันจะไม่เหมือนประกันชีวิตประกันชีวิตจะมีท่าทางให้แต่วินาศภัยจะไม่เกี่ยววินาศภัยตอบสิ่งที่ ดูแล้วเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดหมายถึงเอ่อมันมีข้อหนึ่งนะที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนเป็นหนี้บัตรเครดิต แต่ว่าเป็นตัวแทนที่ดีมากกับลูกค้าบริการดีไม่มีปัญหากับลูกค้าในเรื่องของการรับประกันภัยแต่มีปัญหาส่วนตัวคือบัตรเครดิตเป็นหนี้ ถามว่าข้อนี้เอ่อ ข้อนี้เขาก็จะถามประมาณว่าตัวแทนคนนี้มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าคิดว่ามีหรือไม่มี เรื่องของงานไม่มีปัญหามีปัญหาในเรื่องเดียวคือเรื่องส่วนตัว คิดว่ามีหรือไม่มี อ่ะข้อนี้ตอนที่พี่ตอบพี่ก็ตอบว่าไม่เกี่ยว แต่พอไปดูข้อสอบ ข้อสอบบอกว่าเกี่ยว สิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวแทนควรจะมีก็คือในเรื่องของเอ่อระเบียบวินัย รวมกระทั่งเรื่องของส่วนตัวด้วย นี่คือการสอบตอบแนวข้อสอบของจรรยาบรรณณตอนนี้นะ เพราะตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะเรื่องงานดีทุกอย่าง ไม่มีปัญหากับลูกค้า เป็นเป็นแต่เพียงปัญหาส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่าพอพี่ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สมาคมเขาบอกว่าถ้าให้ตอบข้อนี้จริงๆ เพราะมันเฉลยออกไปอีกข้อหนึ่ง เขาจะมองในภาพของถ้าเป็นความจริงแล้วเนี่ย ตัวแทนที่มีปัญหาบัตรเครดิต แล้วลูกค้ารู้ คิดว่าน่าขาดความน่าเชื่อถือไหม
ค่ะ
ขาด คือตอนนี้เอาความเป็นจริงมาก่อนนะวิธีการสอบจรรยาบรรณ
แล้วถ้าตัวแทนเอาเงินไปรักษาแม่อย่างเงี้ย
อ๋อก็พี่ต้องบอกนิดนึงว่าอันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อส่วนตัว นะครับ ถามว่าขาดจรรยาบรรณไหมขาด
ค่ะ
เรื่องของอาชีพเราเราเก็บเงินมา เงินเราต้องส่งบริษัท นะครับ
แต่แต่ถ้าสมมติว่าเออเราเอาเงินไปรักษาแม่แต่ถึงที่จ่ายก็คือจ่ายครบ
ครับ ครับ
ถ้า ถ้าอย่างนี้ถือว่าขาดไหมฮะ
ขาด พี่บอกเลยว่าขาด
ก็ถือว่ายังขาดอยู่
เพราะ รู้ไหมว่าเพราะโจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าเอาเงินอ่ะพูดง่ายๆว่าถ้าโจทย์ถามว่าเนี่ยเก็บเบี้ยของลูกค้ามาแล้วเอาเงินไปรักษาแม่
อ่า อ่า
ถามว่าขาดจรรยาบรรณไหมพี่ตอบเลยว่าขาด
อืมเขาไม่ฟัง
เพราะเขากำลังโยงให้เราไปเห็นว่าเงินที่ลูกเอาไปรักษาแม่คือเงินเบี้ยประกันภัย เนี่ยเขาเขาเขาไม่ได้หลอกอะไรมานะเพียงแต่เขาบอกว่าหน้าที่ของตัวแทนคืออะไร อ่าขายประกันเก็บเบี้ยส่งบริษัท ไม่ใช่ขายประกันเก็บเบี้ยเอาเงินไปรักษาแม่ เนี่ยเขากำลังชี้ให้เห็นว่าก้อนเงินที่เก็บมาเนี่ยมันคือเบี้ยประกันภัย ข้อนี้บอกเลยว่าต้องตอบว่าขาด ขาดจรรยาบรรณของตัวแทนนายหน้า แล้วก็โจทย์ของจรรยาบรรณอีกตัวหนึ่งที่เจอโจทย์มันจะยาวมาก ยาวจนหน้า
น่างง
นะคือหน้าหมันใจจริงคือไม่จะยาวไปไหนห้าหกบรรทัดเกือบทุกข้อเลย จะบอกอย่างนี้ว่าเวลาอ่านโจทย์เนี่ย โจทย์จรรยาบรรณมันจะเป็นอย่างนี้ สมมุติว่ามันกำลังพูดถึงใครให้เราเอาคนนั้นเป็นตัวแรก สมมุติว่า มันมีอยู่ ตัวอย่างอันนึง ในใน A เป็นตัวแทนแล้วก็ไปชักชวนเพื่อนมาขายประกัน โดยที่สอนอาชีพเขาแล้วก็ให้ใน B เนี่ยไปขายประกัน คือเราเป็นลูกค้าเราก็เลยสอนใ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 น B เสร็จปุ๊บอ่ะพอมีลูกค้าปุ๊บเราก็ให้ใน B ไปฝึกอ่ะไปจบลูกค้ารายนี้มานะครับใน B ก็ไปทำมาพอจบได้เราก็ให้คอมมิชชั่น นะครับ ประมาณพันหนึ่งสำหรับแต่ละเคส เสร็จปุ๊บวันดีคืนดี นาย B เห็นว่าเฮ้ยจบประกันเนี่ยหรือไปขายประกันเนี่ยมันไม่ยากก็เลยคิดว่าไปสอบบัตรเองพอสอบเสร็จปุ๊บก็มาเปิดบัตรกับบริษัท อ่าโดยที่ยังไม่บอกนายเอนะ อ่าแล้วนายเอก็ยังส่งลูกค้าให้เหมือนเดิมก็เลยไปจบการขายกับลูกค้าของนายเออ่าแล้วก็กลับมาบอกนายเอว่าลูกค้าไม่ทำแต่จริงๆแล้วลูกค้าทำเรียบร้อยแล้วแหละ
อืม
เขาก็ไปเข้างานตัวเองอย่างเงี้ยข้อสอบจะถามว่าผิดจรรยาบรรณหรือไม่ ถูกหรือผิด ผิดอยู่แล้ว แต่ มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น คือผิดผิดกับใคร ผิดกับนายเอ อ่าหรือผิดกับบริษัท ก็สอบออกนี้เลยนะ
อืม
กอไก่
เคยเจอค่ะ
ผิดจรรยาบรรณกับนายเอสองผิดจรรยาบรรณกับบริษัท คิดว่าผิดกับใคร
นี่
เวลาโจทย์ถามอะไรให้กลับไปตอบตัวนั้นก่อน ต้องผิดกับนายเอก่อน แล้วถึงจะมาผิดกับบริษัท ข้อข้อสอบเป็นอย่างนี้ คือคือถามว่า A ถูกไหม กอไก่ก็ถูกขอไข่ก็ถูก ผิดกับนาย A ด้วย ผิดกับบริษัทด้วยนะครับ แต่โจทย์กำลังพูดถึงนาย A ให้โยงกับนาย A ก่อน นี่คือข้อสอบจรรยาบรรณ จริง ๆ ยากไหมไม่ได้ยากนะ แต่คือเรารู้สึกว่าโอ้พอเห็นโจทย์แต่ละข้อมันจะเยอะไปไหน ข้อหนึ่งห้าบรรทัดหกบรรทัดเจ็ดบรรทัด ก็แค่นี้เขาให้เราถามทวนนั่นเองนะครับโอเค เรื่องของจรรยาบรรณอันนี้เป็นข้อสอบจาก ตัว เว็บของคอพเลยนะ ซึ่งจริงถามว่ายากไหมตอนหลังไม่ยากแล้วนะ เนี่ยลองดูนายไมตรีเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย ได้แนะนำให้นายไข่ทำประกันประเภทหนึ่งทั้งนั้นที่ทราบว่ารถของนายไข่เพิ่งเสียจากเหตุ เเกิดเหตุอุบัติเหตุไปเฉี่ยวต้นไม้มา โดยไม่แจ้งให้บริษัททราบว่ารถเพิ่งเกิดเหตุ ถามว่านายไมตรีเป็นนายหน้าวินาศภัยที่ดีหรือไม่
ไม่ดี
ข้อนี้ตอบง่ายมากเลยคือไม่ดี
กอไก่
ตอบข้อ
กอไก่
กอไก่เนี่ยจริงๆข้อสอบของจรรยาบรรณง่ายนะ ตอนหลังนะรู้สึกง่ายขึ้นเยอะเลย นะโอเค หลังจากนั้นแล้วขอข้ามเลยนะ เดี๋ยวจรรยาบรรณเราค่อยมาว่ากันนะครับ ขอข้ามไปเรื่องของ ตัวกฎหมาย เพราะว่าทำมาสิบข้อเนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้ยาก แล้ว เฉลยมีให้อยู่แล้วครับ ด้านหลังไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าทันเดี๋ยวจะกลับมาเฉลยให้ เรามาในเรื่องของกฎหมายดีกว่า ตัวกฎหมายเป็นตัวที่อยากให้ทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องของคู่สัญญา พอขึ้นเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ให้นึกถึงอ๋อมันกำลังจะถามเกี่ยวกับบุคคลในสัญญาประกันภัย บุคคลในสัญญาประกันภัย สัญญาต้องมีคู่สัญญาแค่สองสัญญาจะต้องมีคู่สัญญาสองฝ่าย แต่บุคคลที่เกี่ยวข้องในสัญญาประกันภัย มีได้ถึงสามคน ผู้เอาประกันภัย ผู้รับประกันภัยแล้วก็ผู้รับประโยชน์ เน้นนิดนึง ผู้รับประโยชน์จะมีหรือไม่มีก็ได้ กรมธรรม์รถยนต์ถามนิดนึงว่ากรมธรรม์รถยนต์ถ้ารถซื้อเงินสด รถคันนี้ซื้อเงินสดต้องมีผู้รับผลประโยชน์ไหม
อืม
รถคันนี้ซื้อเงินสดเลย เราเอาเงินเราซื้อทั้งก้อนเลยห้าแสนจำเป็นต้องมีผู้รับผลประโยชน์ในหน้าตารางกรมธรรม์ไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ไม่ระบุยังไงเวลารถหายก็ต้องจ่ายผู้ประกันภัย แต่ถ้ารถคันนี้ เช่าซื้อธนาชาติต้องมีผู้รับผลประโยชน์ไหม
มี
อืม
มี พอต้องมีผู้รับผลประโยชน์เพราะเราไปกู้เงินธนาชาติ ถามว่าเรามี ส่วนได้เสียในตัวรถคันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไหม
ไม่
ร้อยไม่ร้อย ไม่ร้อยเราส่วนใหญ่ก็คือดาวแค่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเราไม่จำเป็นต้องมีส่วนได้เสียในทรัพย์สินที่มาทำประกันภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ขอให้มีส่วนได้เสีย อันนี้คือเรื่องรถนะเรื่องของบ้าน เอ่อถ้าเป็นบ้านโอเคมันง่ายซื้อบ้านมาเงินเรากู้แบงค์แบงก์ก็เป็นเจ้าหนี้ อันนี้ที่พูดถึงผู้เช่าดีกว่าถ้าเรามาเช่าตึกหลังเนี้ยสมมุติว่าไม่ใช่ตึกที่ซื้อสดเรามาเช่าเขาต่อเพื่อเปิดทำธุรกิจถามว่าเรามีส่วนได้เสียในตึกหลังนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไหม
ไม่
มันชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เจ้าของแต่ถามว่าเราเอาตึกหลังนี้มาทำประกันได้ไหม
ได้
ได้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาทำประกันภัยบริษัทประกันภัยก็จะรับประกันภัยในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ทรัพย์สินภายในสิ่งปลูกสร้างตัวที่เราไม่ได้รับประกันภัยหรือตัวที่เราไม่ได้ให้ประกันภัยกับผู้เช่าก็คือตัวตึกตัวอาคารเท่านั้นเอง
ทรัพย์สิน อาคาร
เสริมไปอีกนิดนึงในกรณีที่เผอิญว่าตึกเนี้ยมันบิ้วมา สมมุติว่าตึกราคาเนี้ยเอาไม่ต้องตึกราคานี้ก็ได้สมมติว่าตึกเนี้ยเราดูแลอ๋อเดินเข้ามาเจ้าของบอกเนี่ยตอนที่ซื้อมาสิบล้านพี่ตกแต่งไปประมาณสองล้านตึกหลังนี้ต้องทำประกันในทุนประกันภัยที่สิบสองล้าน ผู้เช่าวันนี้มาเช่าทำธุรกิจมีสินค้าของตัวเองประมาณหนึ่งล้าน พวกเฟอร์นิเจอร์ทรัพย์สินที่จะมา มาทำธุรกิจถามว่า เวลาเรารับประกันภัย อ่าหรือไปแจ้งทำประกันภัย เวลาเกิดไฟไหม้ขึ้นมาทั้งทั้งตึกเนี้ย เจ้าของควรจะได้ที่สิบล้านหรือสิบสองล้าน
ไม่สิบ
สิบ ตอบเลยว่าสิบอ่ะในเมื่อเขามีบิวมาอีกสองล้านบริษัทประกันภัยไม่สนใจหรอกใครบิวไม่บิวบริษัทสนใจแต่ว่าเนี่ยทรัพย์สินภายในสิ่งปลูกสร้างที่มีการตกแต่ง built-in ขึ้นมาเนี่ยเท่าไหร่ก็บอกว่ามีการตกแต่งไปสองล้านเวลากรอกในใบแอปเราจะไม่ได้สนใจหรอกว่าอ่าเป็นของเป็นของเจ้าของเราสนใจแต่ว่าตัวตึกให้เจ้าของอย่างเดียวสิบล้านส่วนเฟอร์ทั้งหมดให้กับผู้เช่าส่วนเขาจะไปตกลงกันเองว่าเฮ้ยตอนที่ผมผมผมให้เช่าเนี่ยผมบิวมาสองล้านอันนั้นเป็นสัญญาที่เขาจะต้องทำกันต่างหากอยู่แล้ว แต่เรื่องของประกันภัยจะไม่ยุ่งเลยจะไม่ได้เข้ามาดูว่าโอ้ตึกสิบล้านนี่เป็นของเจ้าของเจ้าของมีบิวอีกสองล้านอันนี้ก็เป็นของเจ้าของเราไม่ทำอย่างนั้นมันวุ่นวายเราแยกชัดเจนเลยนะครับผู้เช่าก็คือ จะได้จะได้ความคุ้มครองในเรื่องของตัวทรัพย์สินแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตระกูลตอทั้งหมดตกแต่งติดตั้งตึงตาภายในสถานที่ที่เอาประกันภัย นะครับ ก็อยากจะให้เห็นว่าผู้เช่าเองก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่ก็เอาตึกหลังนี้มาทำประกันภัยได้ถูกไหมอ่า อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายกรมธรรม์อุบัติเหตุ เอ่อถ้าเกิดเรามีลูกลูกเราอายุไม่ถึง ของประกันภัยน่าจะสิบ สิบแปด สิบแปดถ้าสิบแปดเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว นะถ้าลูกเราอายุแค่สองขวบถามว่าเราทำประกันอุบัติเหตุให้กับลูกเราได้ไหม
ได้
ได้อยู่แล้วเพราะเราต้องเป็นคนทำให้เพราะลูกเรายังเซ็นอะไรไม่ได้นะครับเราเอ่อเป็นคนทำประกันภัยให้กับลูกลูกซื้อประกันภัยเสร็จปุ๊บอ่ะถามว่าเรามีส่วนได้เสียในลูกของเราไหม
ได้
มีอยู่แล้วเพราะลูกเราอายุยังไม่ถึงสิบแปดแต่ถ้าเกิดลูกเราวันนี้อายุยี่สิบห้าแล้วถามว่าเรามีส่วนได้เสียในเขาไหม
ไม่
ไม่จำเป็นเพราะลูกเราเองไปทำกรมธรรม์เองได้หมดนะครับก็แปลว่า พ่อแม่ก็มีส่วนได้เสีย นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องมีเต็มร้อย นะครับก็อยากให้ยกให้เห็นว่า พ่อแม่ก็สามารถเอา ประกัน พี เอ ให้กับลูกได้นะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องมีส่วนได้เสียเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในตัวของลูกเพราะวันหนึ่งลูกอายุครบสิบแปดเขาก็ทำเองได้ นะครับ ที่ยกตัวอย่างก็คืออย่างที่บอกแหละอยากให้เห็นว่าผู้รับผลประโยชน์เนี่ยแหละจะมีหรือไม่มีในกรมธรรม์ก็ได้เน้นนะ บุคคลที่เกี่ยวข้องมีสามคน ผู้ประกันภัยผู้รับประกันภัยแล้วก็ผู้รับประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เราสับสนตรงนี้นะครับอ่ะก่อนที่จะผ่านไปมันมีอันหนึ่งที่เขาสอบออกบ่อยๆผู้ประกันภัยเขาชอบถามว่าผู้ประกันภัยมีหน้าที่อะไร ส่งเบี้ยเบี้ยที่ส่งเป็นหน้าที่ของใคร ผู้ประกันภัยนะครับเงินที่เงินที่ส่งเรียกว่าอะไร
ผู้ว่าประกันภัย
เบี้ยประกันภัยเบี้ยประกันภัยที่ส่งส่งอยู่ในรูปของเงิน
อืม
ไอ้ไอ้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ย ไปเปิดคู่มือของคอฟมีอยู่ประมาณสิบห้าข้อคือสองบรรทัดเนี่ยจะถามอะไรกันเยอะกันแยะแต่ถามไปถามมาก็คืออยู่แค่นี้เองนะครับส่วนผู้รับประกันภัยคือใครก็คือคนที่จะ ตกลงที่จะชดใช้ค่าสินไหมเวลาเกิดความเสียหายขึ้นมาจ่ายค่าสินไหมเราจ่าย ค่าสินไหมในรูปของอะไรก็รูปของเงินเนี่ยมาถามสับไปสับมาแค่นี้เองนะครับข้อสอบไม่มีอะไรเลยนะครับ อ่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวก็คือผู้ค้ำประกันภัยนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องในสัญญาประกันภัยส่วนวัตถุที่เอาประกันภัยได้วันนี้นะครับอ่ะเราเห็นจากรูปแล้ววัตถุที่เอาประกันภัยได้น่าจะมีอะไรบ้าง จากรูปภาพ มีอะไรบ้างครับวัตถุที่เอาประกันภัยได้
กระจก
อ่ากระจกหรือเรียกว่าทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
อ่าเอาประกันภัยได้แล้วมีอะไรอีกครับที่เอาประกันภัยได้ เท่าที่เราดู ในภาพเอาภาพแรกก่อนอ่าเอาง่ายๆตัวตึกเนี่ยก็คือตัวทรัพย์สินเอาประกันภัยได้ มีมีอะไรอีกครับที่อยู่ในภาพ
คน
ถูกคนที่ยืนยืนเนี่ยคนพวกนี้ก็เอาประกันภัยได้นะครับอ่าแล้วอันเนี้ยที่เห็นเป็น โลโก้ของพวกนี้มันคือห้าง นะครับเราเอาประกันภัยอะไรเกี่ยวกับห้างห้างสรรพสินค้าครับที่เขาทำประกันภัยเขาทำประกันภัยในเรื่องของ
เค
อ่าจะบอกว่าอย่างนี้ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะไม่ค่อยรู้นะครับวัตถุที่เอาประกันภัยได้ในที่นี้หมายถึงหนึ่งบุคคลนะครับสองทรัพย์สินสามความรับผิดตามกฎหมายห้างทุกห้างพวกนี้จะต้องทำประกันภัยความรับผิดตามกฎหมาย ที่เราเห็นข่าวที่ว่าเด็กโดนอะไรนะโดนบันไดเลื่อนหนีบนั่นน่ะเป็นความรับผิดของห้างนะครับห้างก็จะต้องทำประกันภัยในเรื่องของความรับผิดตามกฎหมายตัวนี้เป็นตัวที่เราจะลืมนะ เวลาเขาสอบถามวัตถุที่เอาประกันภัยได้บอกเลยตอบถูกทุกข้อถ้าถามวัตถุแต่มันจะมีโจทย์อีกอันนึงเขาจะถามว่าประกันโดยทั่วไปมีกี่ประเภท ประกันภัยโดยทั่วไปมีอยู่แค่สามประเภทเกี่ยวกับตัวบุคคลเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับความรับผิดตามกฎหมาย นะครับ อ่าเดี๋ยวอย่าอย่างงนะประกันภัยโดยทั่วไปมีสามประเภทแต่มันจะมีข้อสอบอีกข้อหนึ่งถามว่าประกันภัยในประเทศไทยมีกี่ประเภท สี่ประเภท ที่อยู่ในเอกสารหน้าแรกรถยนต์ขนส่งทางทะเล ประกันรถยนต์ประกันขนส่งทางทะเลประกันอัคคีภัยแล้วก็ประกันเบ็ดเตล็ดเนี่ยคือประกันในประเทศไทยมีทั้งหมดสี่ประเภทแต่อันนี้ถามว่าประกันภัยโดยทั่วไป ครับ อันนี้อย่าลืมนะความรับผิดตามกฎหมาย เวลาถามถึงการประกันภัยโดยทั่วไป อ่าสัญญาประกันภัยสัญญาประกันภัยถือเป็นสัญญาทางแพ่งสัญญาสำเร็จรูปสัญญาลงลายมือชื่อฝ่ายเดียวสามารถบังคับฟ้องร้องได้ทำไมถึงเป็นสัญญาทางแพ่ง เวลาเราทำประกันวินาศภัยเวลาเกิดเหตุ มันจะชดใช้ในรูปของตัว เงิน
หนึ่ง
เงินเท่านั้นสัญญาทุกกรมธรรม์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยรถยนต์ขนส่งทางทะเลเบ็ดเตล็ดเวลาเกิดเหตุมาเราจะชดใช้ความรับผิดหรือชดใช้ความเสียหายด้วย
หนึ่ง
เรื่องของเงินเงินนะครับมันก็คือเป็นเรื่องของสัญญาทางแพ่งฟ้องร้องกันทางแพ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่ทำให้เราได้รับความเสียหายไม่มีเงินจ่ายอันนี้ พอ เกิดเหตุขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราเรียกร้องเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน เขาขายทรัพย์สินไปก็ยังไม่พอกับค่าสินไหมที่ต้องจ่ายเรา นะครับเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเป็นคดีอาญาไม่ใช่สัญญาอาญานะสัญญาอาญาไม่มีหลายคนบอกว่าสัญญาประกันภัยถือเป็นสัญญาทางแพ่งแต่ถ้าชดใช้ในรูปของตัวเงินไม่ได้เป็นสัญญาอาญาผิดสัญญาอาญาไม่มีมีแต่คดีอาญา นะครับ สัญญาสำเร็จรูปเนื่องจากกรมธรรม์พวกนี้เป็นกรมธรรม์ที่ออกโดยบริษัทประกันภัยบริษัทจะต้องยื่นหน้าตารางแบบรายการกับนายทะเบียนนะครับเราถือว่าเป็นสัญญาสำเร็จรูปที่ออกโดยบริษัทนะครับแล้วก็ลงลายมือชื่อฝ่ายเดียว บริษัทสามารถอ่ะลูกค้าสามารถเอากรมธรรม์ไปบังคับฟ้องร้องได้ นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเราขายประกัน เราได้กรมธรรม์มาเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าจำเป็นต้องเซ็นชื่ออะไรในกรมธรรม์ไหม สังเกตดีๆ ลูกค้าเคยมีต้องเซ็นชื่อไหม
ไม่
ลูกค้าเขาเซ็นส่วนใหญ่เขาคือเขาเซ็นใบรับกรมธรรม์เหมือนกันคนประกันชีวิตทุกวันนี้นะขายมา สามสิบสี่สิบ ปียังเข้าใจว่า พอได้กรมธรรม์ปุ๊บเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าต้องเซ็นชื่อในกรมธรรม์ผมถามเขาว่าจริงๆตั้งแต่มีประกันชีวิตเนี่ยกรมธรรม์ไหนก็ตามแต่ที่มีในประเทศไทยมันไม่มีกรมธรรม์ไหนเลยนะที่ลูกค้าต้องไปเซ็นชื่อ นะครับที่เราเซ็นชื่อคือเซ็นใบรับกรมธรรม์เท่านั้นเองอย่าเข้าใจผิดนะครับ สัญญาตรงนี้ก็คือหน้าตารางกรมธรรม์ตรงนี้เป็นการลงลายมือชื่อฝ่ายเดียวโดย กรรมการผู้มีอำนาจของบริษัทประกันภัยสองท่านแล้วก็สแตมป์ตาบริษัทนะครับลูกค้ารับกรมธรรม์ไปถ้าเกิดบริษัท ไม่จ่ายค่าสินไหมก็ไปฟ้องเอานะครับก็คือสามารถบังคับฟ้องร้องตามกฎหมายได้อันนี้คือสัญญาประกันภัยถือเป็นทั้งสามแบบนะครับหรือตอบถูกทุกข้อส่วนประเภทของสัญญาสัญญาลักษณะนี้ในเรื่องของกรมธรรม์ประกันภัยถือเป็นสัญญาต่างตอบแทนมีการตอบแทนซึ่งกันและกันลูกค้าให้เงินบริษัทบริษัทก็ให้ค่าสินไหมก็คือชดใช้ในรูปของตัวเงินเวลาเกิดความเสียหายสัญญาต้องมี อาศัยหลักสุจริตใจอย่างยิ่งเนื่องจากกรมธรรม์ของประกันวินาศภัยไม่ใช่ทุกกรมธรรม์ที่ไม่ใช่ทุกกรมธรรม์ที่จะต้องถ่ายรูปอย่างเช่นกรมธรรม์อัคคีภัยเราเคยไปถ่ายรูปเอ่อถ่ายบ้านลูกค้าไหม
ไม่เคย
น้อยมากมูลค่ายี่สิบล้านสามสิบล้านบางทีไม่ถ่ายก็ได้นะครับก็แล้วแต่ นโยบายการรับงานของบริษัทประกันภัยนะครับ ทำไมพอเราไม่ไปถ่ายรูปปุ๊บอ้าวแล้วทำไมถึงออกกรมธรรม์ได้ก็เราอาศัยหลักสุจริตใจกันก็คือให้ลูกค้ากรอก ใบรับประกันภัย แถลงมาแจ้งข้อมูลมาแล้วเราก็เอามาดูว่าลูกค้าแจ้งตามความเป็นจริงหรือเปล่านะครับณวันที่แจ้งแล้วก็เราก็จะดูเพิ่มเติมว่าแล้วสถานที่ที่เอาประกันภัยเนี่ยอยู่ในเขตอันตรายหรือเปล่าถ้าทุกอย่างดูแล้วไม่อยู่ในเขตอันตรายและไม่มีความเสี่ยงบริษัทประกันภัยก็รับประกันภัยโดยออกกรมธรรม์เก็บตังค์เลยโดยที่ไม่ไปดูสถานที่ที่เอาประกันภัยเลย นะครับ เอ่อเวลาเกิดเหตุทำไงล่ะลูกค้าบอกว่าอ้าวบริษัทไม่เคยมาถ่ายแล้วบริษัทจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี้ย บริษัทจะจ่ายหรือไม่จ่ายเวลาเกิดเหตุเราจะเข้าไปดูสถานที่ที่เอาประกันภัยว่าลูกค้าเรียกร้องค่าสินไหมอะไรเราก็ไปดูว่ามันอยู่ในทุนประกันภัยหรือเปล่าถ้าอยู่เราก็จ่ายให้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดไปดูแล้วเรามองว่าเอ๊ะลูกค้าน่าจะ ลูกค้าน่าจะ ไม่ได้พูดความจริงเราก็จะปฏิเสธลูกค้าด้วยการใช้หลัก สุจริตใจว่าลูกค้าไม่ได้ปฏิบัติตามหลักสุจสุจริตใจก็คือไม่ได้แถลงข้อความจริงหรือ ปกปิดข้อเท็จจริงหรือบางกรมธรรม์อัคคีภัยที่ออกไปเนี่ยจะมีข้อรับรองติดไว้ว่าลูกค้าห้ามทำการบางอย่างในสถานที่ที่เอาประกันภัยอย่างเช่นถ้าเป็น โชว์รูมรถยนต์กรมธรรม์ที่คุ้มครองเกี่ยวกับโชว์รูมรถยนต์เราจะมีติดข้อรับรองว่าห้ามประกอบชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับไฟฟ้าหรือห้ามมีการพ่นสีภายในสถานที่ที่เอาประกันภัย แต่พอเราเข้าไปตอนวันที่เกิดเหตุปุ๊บโอ้โหเครื่องพ่นสีตั้งเครื่องเบ้อเร่อเลยนะครับมีห้องอบพ่นสีชัดเจนไอ้อย่างเงี้ยบริษัทสามารถปฏิเสธความคุ้มครองได้เพราะเราถือว่าลูกค้าไม่ปฏิบัติตามข้อรับรองที่ติดไว้อยู่ในเงื่อนไขกรมธรรม์ นะครับ เราก็ต้องเอาข้อต่อสู้มาสู้กัน แล้วก็อันสุดท้าย เป็นสัญญาที่ต้องมีหนังสือ ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดจึงจะบังคับฟ้องร้องได้ประเภทของสัญญาข้อนี้ตอบถูกทุกข้ององู นะครับโมฆียกรรม มีใครเจอข้อสอบโมฆียกรรมมั้ง
เออ
เจอไหมอ่ะบอกได้เลยนะถ้าเกิดครั้งหน้าเจอข้อสอบโมฆียกรรม สิ่งที่ง่ายที่สุดคือ โจทย์ถามอะไรไม่รู้แหละแต่ช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงองูมีโมฆะโมฆียะแล้วอะไรก็ไม่รู้อะไม่ต้องอ่านโจทย์ก็ได้ประหยัดเวลาไปสักสามสิบวิตอบโมฆียะแล้วถ้าว่างๆก็กลับมาอ่านโจทย์อย่างได้เลย เพราะว่าหลังจากทำข้อสอบมาแล้วเนี่ย ในคู่มือประมาณยี่สิบห้าข้อ ตอบโมฆียะเกือบทุกข้อไม่มีตอบโมฆะเลยนะถึงบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องของแต่คำถามจะเป็นอะไรให้ตอบไปเลยว่าโมฆียะ นะครับ อ่ะอันนั้นคือสิ่งที่ถ้าเราเจอในข้อสอบ อ่ะ โอเคหลังจากเราเจอข้อสอบชุดนั้นก็ถือว่าง่ายให้ตอบโมฆียะแต่ถ้าเกิดเขาถามความหมายของโมฆียะตรงๆว่าโมฆียะหมายถึงอะไรโมฆียะหมายถึงการกระทำที่บังคับใช้ได้ตามกฎหมาย ให้เราจำอย่างนี้ก็ได้โมฆียะโมฆียะแปลว่ามันมีคำว่าภาษาอังกฤษ ตัวหนึ่งในคำนี้คือคำว่า
โม
คี โมยากไป <laughs> นึกไม่ออกภาษาอังกฤษคำว่า key ให้นึกเลยว่าโมฆียกรรม key คือกุญแจ แปลว่าเรามีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งเวลาทำประกันภัยปุ๊บเขาให้หน้าตารางกรมธรรม์ก็เหมือนให้กุญแจเรามาถือกรมธรรม์เสร็จปุ๊บให้รู้เลยว่าวันนี้ สถานที่ที่เอาประกันภัยหรือทรัพย์สินที่เอาประกันภัยเรามีกุญแจดอกนี้แล้วมีไว้เพื่ออะไรหรือมีหน้าตารางกรมธรรม์อันนี้ไว้แล้วเพื่ออะไรเพื่อที่จะเรียกร้องค่าสินไหมเวลาเกิดเหตุแปลว่ายังไงก็ตามกรมธรรม์ฉบับนี้บังคับใช้ได้ตามกฎหมายแน่นอนเพราะ